ค่ะดิฉันนางสาวอภิสมัยวันนี้จะมาทดลองเซ็นเซอร์วัดค่าอุณหภูมิและความชื้นนะคะ อย่างแรกเราจะเขียนโค้ดตามในหนังสือค่ะ เขียนออกมาจะได้แบบนี้ แล้วก็อุปกรณ์นะคะ จะมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิตัวนี้ค่ะ แล้วก็มีสายแทนบอร์ด Arduino แล้วก็สาย USB ค่ะ ส่วนการต่อวงจรนะคะ จะต่อ P3 กับ P1 ค่ะ P3 อันนี้ P1 แล้วก็จากนั้นก็ทำการเช็คโค้ดว่ามันถูกไหมนะคะ ถ้าถูกมันก็จะขึ้นอย่างนี้ แล้วก็อัปโหลดโค้ดค่ะ ไปยังบอร์ด แล้วก็แสดงค่า มันก็จะขึ้นให้อย่างนี้นะคะ ตามนี้ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ